แห่ชื่นชมวิกกี้ พีมนยา ทำให้เวียร์ ศุกลวัฒน์จนจบงานไม่บ่นเหนื่อย ถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักสำหรับครอบครัวของพระเอกดังเวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาสาวนอกวงการบันเทิง วิกกี้ พีมนยา พร้อมน้องวิรินลูกสาว ซึ่งเราจะเห็นว่าครอบครัวนี้เวลาไปไหนจะไปกันสามคนพ่อแม่ลูก จนเป็นภาพชิดติดตาของใครหลายคนที่พบเห็น ล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์พาครอบครัวไปร่วมงาน Turn Blue ที่องค์การยูนิเซฟประเทศไทย จัดเพื่อเฉลิมฉลองวันเด็กสากล ณ ลานสนามหญ้า หน้าพระปราง วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ซึ่งมีภาพน่ารักน่ารักของครอบครัวนี้ให้ได้เห็นกัน หนุ่มเวียร์ก็ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรม นอกจากนี้ก็ยังมีภาพน่ารักที่สาววิกกี้คอยเช็ดเหงื่อให้กับลูกสาวและก็สามี คอยดูแลจัดการความเรียบร้อยให้ไม่ห่างเลย จนถูกชมนี่แหละ ภรรยาและคุณแม่ที่ควรเอาเป็นแบบอย่าง ก็ขอให้ครอบครัวมีความสุขและก็อบอุ่นแบบนี้ไปนานๆนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ